กลับมาติดตามอีสานวันนี้กันต่อนะครับ ไปดูเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่จังหวัดปราจีนบุรีกับรถบัสนำเที่ยวของเด็กนักเรียนนะครับ ที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตทั้งครูและก็นักเรียนเนี่ยนะครับ ไปสอบถามครอบครัวหนึ่งในผู้เสียชีวิตเขาบอกว่าลูกชายเนี่ยได้บอกว่าจะไปแล้วนะ
เหมือนลางบอกเหตุ
ใช่ครับ แล้วก็อาจจะไม่ได้กลับมานะครับ นอกจากนั้นแล้วในเรื่องของการช่วยเหลือนะครับ ผู้ที่บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยก็ยังเป็นไปด้วยเอ่อเรียกว่าอย่างเต็มที่เลยทีเดียวนะครับ นอกจากนั้นในเรื่องของการตรวจรถตรวจคนเนี่ยก็คงจะต้องเป็นเรื่องที่จำเป็นต่อไปสำหรับการนำเที่ยวในแต่ละครั้งนะครับ บรรยากาศในหมู่บ้านพังทุย อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับ หลังจากเกิดอุบัติเหตุรถบัสโดยสารนำเที่ยว หมายเลขทะเบียน สามศูนย์ หนึ่งศูนย์สองเจ็ด อุบลราชธานี พลิกคว่ำตกเหวนะครับ ที่ทางโค้งตรงข้ามศาลเจ้าพ่อโทน อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี ก็ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตคาที่ หก คนนะครับ เป็นครู สี่ คน แล้วก็นักเรียน สอง คน แล้วก็ผู้บาดเจ็บอีกจำนวนมาก ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ทับหนึ่ง หมู่ หก ซึ่งเป็นบ้านของนายกิติพงษ์ว่องไวหรือว่าน้องราม นักเรียนชั้นม ห้า ที่เสียชีวิตในเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยเนี่ยนะครับ เป็นนักเรียนของโรงเรียนพังทุยพัฒนาศึกษา ก็พบว่ามีเพื่อนบ้านนะครับมาให้กำลังใจแล้วก็ร่วมกันจัดเตรียมสิ่งของต่างๆสำหรับสำหรับการรอรับศพน้องรามกลับบ้านเกิดนะครับ โดยคุณพัชดาพรจันพิทักษ์อายุ สามสิบเก้า ปี ซึ่งเป็นแม่ของน้องรามเนี่ยนะฮะที่เห็นในภาพเมื่อสักครู่ นอนกอดเสื้อผ้าของลูกชายแล้วก็ร้องไห้อยู่ตลอดเวลา แล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนออกเดินทางเนี่ยน้องรามมาลาแม่ บอกว่าวันนี้แม่สวยจัง ผมหล่อไหม ผมไปแล้วจะไม่ได้กลับมาหาแม่แล้วนะ ก่อนที่จะไปขึ้นรถที่โรงเรียนนะครับ ซึ่งตัวเองก็สงสัยมากทำไมพูดแบบนี้เนื่องจากว่าลางเป็นลางไม่ดีนะครับ
ค่ะส่วนทางด้านของนายเกียรติศักดิ์หอมพอกุลรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาที่ ยี่สิบห้า ก็ได้เดินทางไปพบกับคณะครูและนักเรียนที่โรงเรียนพังทุยพัฒนศึกษา รวมทั้งเยี่ยมให้กำลังใจครอบครัวของผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตด้วยนะคะท่ามกลางบรรยากาศที่เศร้าสลดของคณะครูนักเรียนและคนในชุมชนอย่างมากซึ่งทุกคนล้วนก็กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ต่างพากันร้องไห้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาในขณะที่นายปิยินตลับนาคปลัดจังหวัดขอนแก่นก็ได้บอกว่าได้มีการสั่งการให้ฝ่ายปกครองสนธิกำลังร่วมกับตำรวจทหารในแผนการดำเนินงานของกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยพื้นที่ขอนแก่นเพื่อตรวจสอบรถบัสนำเที่ยวและรถบัสโดยสารทุกประเภทเป็นการป้องกันเหตุการณ์ซ้ำรอยโดยรถทุกคันที่วิ่งรับและส่งต้นทางหรือปลายทางที่จังหวัดขอนแก่นจะต้องมาตรวจสอบสภาพรถในด้านต่างๆทั้งหมดแล้วก็เรื่องของคนขับรวมไปถึงการตรวจสอบความพร้อมต่อการให้บริการเพราะว่าบางครั้งเนี่ยรถพร้อมแต่คนไม่พร้อมก็มีนะคะและก็ทั้งหมดก็ต้องมีการตรวจสอบอย่างเข้มงวดมากขึ้นต่อไปด้วยค่ะ
ใช่ครับ